สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤตาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของการแกะกล่อง XREAL Air ทู Pro ตัวนี้เองเนี่ยเป็น gadget อันใหม่ที่พี่ใหญ่อยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับ คือเขาเป็นแว่น เอ อาร์ ที่เอาไว้ใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต เครื่องคอมพิวเตอร์ โดรน หรือว่าเครื่องเล่นเกม รวมถึงพวกอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เราสามารถต่อสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมาได้ การใช้งานก็เลยค่อนข้างที่จะสะดวก คือเรียกว่าใช้งานกับอุปกรณ์ได้แทบทุกอย่าง การแสดงผลเองเนี่ยเวลาที่เราใส่แว่นอันนี้เข้าไป จะเหมือนกับเราดูจอภาพขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ นิ้ว หรือถ้าบอกว่าอยากได้หน้าจอใหญ่กว่านั้นครับ XREAL เองเนี่ยเขามีอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า XREAL Beam ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เราสามารถที่จะมองจอภาพในแว่นนะฮะได้ใหญ่สุดถึง สามร้อยสามสิบ นิ้ว คือเรียกว่าเป็นโรงหนังเลย แล้วก็ตัวกล่องของเขาเนี่ยทำออกมาสวยงามครับ หน้าตาดูดีมาก ก็เลยอยากจะมาแกะกล่องให้ดูกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ใหญ่สวิตช์มาอย่างนี้ก็ได้ครับ มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะฮะ ตัวกล่องของเขาเองเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า XREAL แบบนี้นะครับ มีรูปหน้าตาแว่น อ่ะ ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ เดี๋ยวมาแกะให้ดู แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นครับว่าเป็น Air ทู Pro นะฮะ ตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ของเขา แล้วก็เขาจะมีตัว Air ทู Ultra ซึ่งจริงๆตัวนี้พี่ใหญ่ลองเล่นมาภาคหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไว้ทำรีวิวตัว Air ทู Ultra ให้ด้วย สำหรับตัว Air ทู Pro เองเนี่ย อันนี้พี่ใหญ่ได้มาจากบริษัท SOAR นะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ XREAL ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ อ่ะ มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าในกล่องของเขาเองเนี่ยนะครับ มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะฮะ อ่ะ สวิตช์มาแบบนี้ดีกว่านะครับ จะได้เห็นเนาะ อ่ะ แกะเลยครับ โอ้ แอบแข็ง <laughs> ทีแรกนึกว่าจะฉีกง่ายนะฮะ โอเค อ่ะ มาแล้ว มาลุ้นไปด้วยกันฮะ ว่าตอนที่ฉีกออกมาเนี่ยนะครับ ข้างในจะมีอะไรมาบ้าง แล้วก็อุปกรณ์หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ อย่างที่บอกครับเนี่ยกล่องชอบชอบลายบนกล่องเขามากเลย มันดูแบบประเภทดูแฟนตาซีดูพรีเมียมดีนะครับ นี่ในกล่องของเขาครับ แกะออกมานะ อ่ะ พี่ใหญ่ขอสวิตช์มาอันนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวปรับหน้าจอกล้องให้สว่างขึ้นมานิดนึง เราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น travel case ของเขานะครับ เป็นกล่องสำหรับการใส่เอาไว้เดินทาง แล้วก็ให้ดูตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีกรอบแว่นนะฮะ เป็นเฟรมอ่ะ อันนี้จะเป็นเฟรมนะครับ ซึ่งเราสามารถแกะออกมาได้ เดี๋ยวอ่ะแกะยังไง แกะแบบนี้นะฮะ แกะแบบนี้ ตัวเฟรมตัวนี้เองเนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับใครที่มีเลนส์สายตาเนาะ ก็สามารถไปให้ร้านแว่นเนี่ยเขาตัดเลนส์สายตาใส่ แล้วก็ เอามาใส่ในเฟรมอันนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ มีปัญหาเรื่องสายตาแต่อย่างของพี่ใหญ่เองเนี่ยสายตายาวก็ลองใส่ดูแล้วยังทำงานได้ตามปกตินะฮะใช้งานได้ ตัวแว่นแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวแว่นเองเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มาให้นี่เขาแพ็คมาแบบนี้เลยนะฮะแพ็คมา ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ มีตัวนี้ครับเป็นตัวเฟรมกันแสงนะฮะอันนี้จะเป็นเฟรมกันแสงนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวแว่นนะครับ ส่วนด้านหลังเองเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่ขอแกะตรงนี้ก่อนละกัน ก็จะมีตัวสาย ยู เอส บี ซี นะครับ อันนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี ซี เอาไว้ต่อกับพวกอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตเครื่องคอม หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่รองรับพอร์ต ยู เอส บี ซี นะฮะ หรือถ้าใครบอกว่าใช้กับ iPhone ที่เป็น Lightning นะฮะ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าจะใช้งานยังไง โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวแว่นตา เห็นไหมฮะเขาก็จะมีเลนส์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะมอง เราสามารถมองทะลุแว่นได้ เห็นไหมฮะ แว่นเขาสามารถจะมองทะลุได้นะครับ แล้วก็ที่ขาแว่นเองเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้เป็นปุ่มปรับ อันเนี้ยจะเป็นปุ่มปรับความเข้ม เดี๋ยวลองเล่นให้ดู ปรับความเข้มของตัวแว่นตา คือหมายความว่าแว่นตาเองเนี่ยเราปรับความเข้มแสงได้นะครับ ว่าจะให้เขามืดสนิทไปเลย หรือว่าจะให้เป็นใสแบบนี้ แล้วก็อันนี้ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับการปรับแสงนะฮะ ว่าจะให้ตัวหน้าจอข้างในเนี่ยมันมืดสว่างแค่ไหน แล้วก็ตัว Notepad นะครับ อันนี้ Notepad เนี่ยเขามีมาให้ สาม ไซส์นะ ปรับเลือกใช้งานได้ อ่ะ โอเค เรามาแกะกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวลองใช้งานกัน ขออนุญาตแกะแล้วก็แปะไปตรงนี้ก่อน ก็แกะสองด้านนี้ออกมานะครับ แล้วก็แปะไว้ก่อน นะครับ ตัวแว่นก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวแว่น แล้วก็เวลาใช้งานก็คือเราก็ต่อสาย ตัวนี้ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะฮะ ก็ใช้ดึงไฟเอาจากตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ แล้วก็ในตัวแว่นเองเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์เวลาที่เรา ใส่เข้าไปนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะ detect ว่าอ่ะตอนนี้เราใส่แว่นอยู่นะ แล้วเขาก็จะเปิดหน้าจอตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกัน เวลาที่จะใช้งานเนี่ยก็แค่ต่อสาย ยู เอส บี ซี นะ เสียบเข้าไปที่ขาแว่นตรงนี้นะฮะ ขาแว่นข้างนี้นะครับ ก็ เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็เอาอีกสายหนึ่งนะฮะ สายอีกด้านหนึ่งเนี่ย อันนี้นะครับ ยู เอส บี ซี เหมือนกันเนาะ เอาไปต่อกับ อุปกรณ์ของเรา เดี๋ยวพี่ใหญ่จะลองใช้งานคู่กับ iPad ดูว่าเวลาที่ใช้งานคู่กับ iPad แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ โอเค อ่ะ อันนี้ iPad นะครับ ก็เสียบ ยู เอส บี ซี ตัวนี้เป็น iPad Pro หรือว่าใครจะใช้เป็นโทรศัพท์มือถือที่เป็น ยู เอส บี ซี ก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้อ่ะเวลาที่เราเปิดตัว iPad ขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่ให้ดูแบบนี้นะฮะเขาจะ detect ขึ้นมานี่ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเขา detect ตัว headphone นะครับ เราก็ใช้งานอ่ะเดี๋ยวปรับให้หน้าจอไม่สะท้อน เขา detect ขึ้นมาเป็น headphone เราก็เลือกไปเป็น headphone แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ที่หน้าจอเดี๋ยวพยายามจะให้ดูไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับอ่ะเนี่ยนะฮะสังเกตดูดีๆ มันจะมีหน้าจอขึ้นมา ซึ่งเวลาที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็นการมองเหมือนกับมอง iPad เลย แต่ว่า iPad ของเราก็จะแผ่นใหญ่หน่อย เพราะอย่างที่บอกว่ามันเทียบเท่ากับตัวหน้าจอร้อยกว่านิ้วนะครับ ตัวแว่นเองเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ากรัม แล้วก็ขาแว่นเนี่ยจะเป็นระบบสปริง ซึ่งเราสามารถที่จะง้างแล้วเวลาใส่เนี่ยมันก็หนีบเข้ามาที่ตัวขมับของเราพอดีนะฮะ ซึ่งเท่าที่ลองใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกว่าใส่ค่อนข้างสบายนะฮะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัด คือใส่ดูหนังเป็นชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เวลาที่เราใช้งานนะฮะ ข้างๆเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่สวิตช์กลับไป <laughs> ขออภัยมึนกับการสวิตช์นิดหนึ่งโอเค ตรงเนี้ยมันจะเป็นลำโพง เห็นไหมฮะเขาจะมีลำโพงอยู่นะครับ ซึ่งเสียงก็จะออกมาจากตรงนี้นะฮะ เข้ามาที่หูของเรานะครับ ฟังชัดเจนครับ แล้วพี่ใหญ่ว่าเสียงดีเลย ดูหนัง หรือว่าเอามาเล่นเกมเนี่ยนะครับ เราได้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างดีเลย หรือถ้าใครบอกว่าอ่ะไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เป็น ยู เอส บี ซี แบบนี้ จะเอาไปต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ เราก็สามารถต่อเจ้าแว่นตัวเนี้ยผ่าน XREAL Adapter ได้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ซื้อต่างหากนะฮะ แต่เราก็จะได้การใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ทุกชนิดนะครับ คืออะไรที่ปล่อยสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมาได้ เราเอามาแสดงผลบนตัวแว่นตรงนี้ได้นะฮะ อ่ะ นี่เดี๋ยวปรับให้ดูนะครับ ว่าเวลาที่เราปรับความเข้มแสงนะฮะ เราสามารถปรับอย่างนี้ได้ ตอนนี้เห็นไหมฮะ มันมองทะลุอยู่เนาะ เห็นไหมครับ นี่พี่ใหญ่กดปุ่มนะ มันจะมีสามระดับนะครับ ซึ่งเราสามารถกดวนไปได้ กดให้ดู เห็นไหมฮะ อันนี้ใสนะครับ อันนี้ก็จะเข้มลงมา แล้วก็อันนี้ก็จะเข้มเลยนะฮะ ก็จะเป็นสามระดับแบบนี้ ถ้าเป็นระดับแบบนี้เรายังมองทะลุได้นะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ยสำหรับเจ้าตัวแว่นตัวนี้นะฮะ เจ้าแว่น XREAL อันนี้เองเนี่ยนะครับ เขาเป็นอุปกรณ์เหมือนกับหน้าจออันหนึ่งที่แยกออกมาสำหรับการทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ เครื่องคอม แท็บเล็ต อุปกรณ์เล่นเกมนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่าเรามองได้ชัดเจนมากๆ เราได้จอใหญ่ และอย่างของพี่ใหญ่เนี่ยสายตายาว ซึ่งปกติเนี่ยถ้ามองจอ หน้าจอปกติหน้าจอคอมหรือว่ามือถือเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังต้องใส่แว่นสำหรับการอ่านหนังสือเพื่อที่จะมองได้ชัดเจน แต่เวลาที่ใส่เจ้าตัว XREAL ตัวเนี้ยพอหน้าจอมันใหญ่ขึ้นมันก็ขยาย ก็สามารถมองได้ชัดเจนโดยที่เราไม่ต้องใส่เลนส์สายตา อันเนี้ยเหมาะมากๆสำหรับการดูหนังเล่นเกม หรือว่าเราเอาไปใช้ตอนที่เราเดินทางขึ้นเครื่องบิน หรือว่าเดินทางนานๆเนี่ยนะครับจะไปดูหนังเนี่ยก็สะดวกกว่า หรือจะใช้ในฟิตเนสก็ได้ตอนที่เราไปออกกำลังกายนะครับข้อดีก็คือว่าเราได้ความเป็นส่วนตัวคนอื่นไม่รู้ว่าเราดูอะไรอยู่ ด้านหน้าจอใหญ่ได้ความสบายตานะฮะเดี๋ยวพี่ใหญ่ทำรีวิวเต็มๆให้ชมกันอีกทีนะครับขอเอาไปลองเล่นแบบจริงจังก่อนสำหรับเจ้าตัว XREAL Air ทู Pro ตัวนี้ครับ